วันนี้วันเดียวนะคะ ที่โปงลางคาเฟ่จะมีอาหารทะเลแบบนี้นะคะ
ออกด้วยค่ะ
นี่เห็นไหม หอยใหญ่ต้องตรงนี้เลยค่ะ มุมนี้สำหรับคนชอบสายแซ่บซอยจุนะคะ นี่เลย ป๊าดมือนี่พี่ติ๋วสิกินในเบิ้งเด้ออย่าน้ำลายแตกด้วยนะมา ขอจุ่มเลยเนาะ
เอาผักด้วยไหมคะ
บอบอมาก
โอเคค่ะ
นี่
จวด
อืม อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบช็อต พี่ติ๋วต้องลองเลยเนาะวันนี้เนาะ ขม อืม ตอนนี้เราได้หอยมาตัวหนึ่งสดมาก เดี๋ยวเราจะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ดูนะ ที่นี่ปงรังนะคะ คาเฟ่มาได้เลย
สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นงานอ่าคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตของโปงลางคาเฟ่นะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
เพราะอยากจะร้อง
ใช่
ครับพลาดไม่ได้พลาดแล้วต้องรออีกทีปีหน้าเลยครับ
ถึงมือลา
แมน
เจ็บปวด
ครับ
สุด
นัก
จัดหนักจัดเต็มกับ
ยอดเลยค่ะ
รันทดนักหนา
บุฟเฟ่อาหารทะเลและเครื่องดื่ม
หัวใจแตกเปื้อนเลือดไหล
ทุกชนิด เบียร์ไวน์ sparkling wine แชมเปญวิสกี้
เพราะเศร้าใจ
ดื่มได้ไม่อั้นเลยฮะ
นะ
แม่นสุดยอดเลยขอบคุณน้องวีด้วยที่รับ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับ
ว่า
เชิญพี่ติ๋วได้รับเชิญ
ชีวิตดังล่องลอย
ครับ
มุมนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวนะคะทุกคน อูโน่ไส้กรอก isaan นะคะ และพร้อมผักเยอะๆเลยค่ะ ส่วนถาดนี้ของพี่ติ๋วคนเดียวเลยพูดเล่น
ตามสบายนะคะ
<laughs> พูดดีค่ะ อันนี้เป็นกุ้งนะคะ ใช่ไหม กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งช็อตนะคะ แฟนคลับน่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลย
เช็คเช็ค
สนุกสนุกกันเนาะวันนี้เนาะพี่ติ๋วสวยมากเลยอ่ะ
เช็ค เช็คเช็ค
โอ้สวยเหมือนกัน
ช่วงนี้ก็
สวยเหมือนกันคนชม
สวยกว่าใน
โอ๊ย นี่ยัง ยังคิดเลย อุ๊ย พี่ติ๋วมา มา มากาฬสินธุ์จั่งใดสิได้พ้อน้อ
นี่ล่ะมื้อนี่ล่ะพ่อกันแล้ว ถ้ารั่วห้ามว่ากันนะจ๊ะ แขกโอ้ย
<laughs> นี่คุณแม่เป็น เอฟ ซี แม่ติ๋ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยเจอ เอฟ ซี น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่
<laughs> เถ้าแก่กี้นะครับทุกคน
ค่ะ
จากวันที่เราต้องเดินแยกทาง
นี่คือบรรยากาศของร้านโปงลางคาเฟ่นะคะทุกคน ใครผ่านไปเส้นยางตลาดกาฬสินธุ์นะคะ ขอนแก่นกาฬสินธุ์แวะมาพักทานข้าวห้อง โปงลางคาเฟ่ อาหารอร่อยที่จอดรถสะดวกสบายห้องน้ำสะอาด สุดยอด